นี่ เอาให้คุ้ม
มันจะใกล้หมด เดี๋ยวให้คุณ
เอาไปเลยห้าอัน อ่ะ เพื่อความอยากกินของลูกสาว อ่ะถือเอา ช็อกโกแลตดูไบ
สักอันนะ
ห้าอันพอ
ห้าอันพอมันจะหมดก่อน
ใช่
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้กินหรอก
เออ มันเหลือแค่สองอันเอง
แม่
อะไร
อืม
อ่ะบ๊ายบายก่อน ได้กินสมใจแล้ว หันมายิ้ม
แมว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 ทำไปไป
หันมาชิ พี่โฟถึงบ้านก่อนค่อยกิน
เฮ้ย
ทำไม
ยายหิวอ่ะ
มันอดใจไม่ได้เหรอ
เฮ้ยอืมโดนอ่ะ
มันอร่อยมากเลยเหรอ
ใช่ไม่ให้ดีเจกับโจกินหรอก
อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นของเด็กอ่ะแม่
อ้าว ก็ดีเลยเป็นเด็ก ให้น้องกินด้วยหน่อยชิ้นหนึ่ง
แม่ข้าวซอยเหลืองๆอ่ะต้องกินด้วย
แอโฟจะกินคนเดียวหมดเลยเหรอ
ใช่
ว้า
เอาไปใส่ตู้เย็น